เอ้ยของจริง
ไหน
อย่างนะ
หลับตา เมื่อกี้มันกระพริบตาได้เลยน่ะ
อย่างนะ
อีหยังนั่น
ของจริง มันไม่ใช่ของปลอม มัน
ของจริง
มันกระพริบตาเมื่อกี้ลองจับขึ้นมาติ
อีหยัง ของหยังเกาะ
เออ
อย่าตะปาด
จะบานอยู่
<laughs> มันเฮ็ดหยังนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันดีด้วย
ฮะ
มันดีด้วย
มันจี พี่ว่าตัวอะไร
ทำไม
หืม
ทำไมหลังมันมีตัวหนังสืออะไรอ่ะ
ไหนตัวเลขบอกเลขมาสิ
ไม่เป็นตัวหนังสือ
หนึ่ง
หนังสืออะไร
ดูสิ
สอง
เลขอะไร
สาม
ไม่เป็นตัวหนังสือ
เลขจีน
สี่
เห็นไหมน่ะ
จูน มันเป็นตัว
หก
ใครมาประทับ
จีน
แปดเก้า
ไว้อ่ะ
เลขจีนเหรอ ตัวอะไร
ทำไมหลังเขียนตะปาดเป็น
ภาษาจีน
ไหน
จากจีน
ไหนภาษาจีนโอ้ย จับคักจับแน่เถอะ
อูดเห็นเป็นภาษาจีน อูดตัวอะไร
เฮ้ย
ไม่ดูสิมันเป็นภาษาจีนจริงๆ
มันบ่หยานเลยตัวนี้
มันมาสิหยานมันมาสิหยาน
เฮ้ยยายเอาขึ้นมาแล้วเนี่ย ตัวอะไรอะ
เปิด
เอาจุ๊บ
กีตาร์บาส
ไอ้เหี้ยตาเอ้ยมันนอน ที่นอนมันมันจะออกไข่หรือเปล่ายาย
เออนอนอ่า
up up up.
ว้าย